การเกี่ยวข้าวนะครับผม เกี่ยวข้าวของประเทศไทยนะครับผม ดูรถยี่ห้อคูโบต้านะครับนี้ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี นะครับผม ใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยข้าวล้มแบบนี้ก็เกี่ยวได้นะครับผม นะ เกี่ยวไว้ด้วยครับผม ไปแล้วครับนั่น ข้าวล้มแบบนี้ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ข้าวที่เกี่ยวแล้ว ว่ามันร่วงไหม ว่ามันหลงเหลือไหม เราตามไปดูครับผม นี่ครับผมข้าวที่เกี่ยวไว้ สะอาดดีครับผม ไม่มีร่วงนะครับ นี่ครับ น้ำก็ลุยได้นะครับผม เนี่ยเป็นเป็นน้ำนะครับ รถสามารถลุยได้ครับ ไปแล้วครับ คูโบต้านะครับผม รถญี่ปุ่นครับเป็นรถญี่ปุ่น ก็จะเกี่ยวข้าวด้วยด้วยรถนะครับรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเป็นรถของประเทศญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับ น้ำโคลนแบบนี้ก็สามารถลุยลุยเกี่ยวได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ น้ำเฉะๆแบบนี้ลุยเกี่ยวได้ครับเพราะเป็น ล้อมันเป็นล้อตะขาบนะครับผม สามารถลุยได้ ทุกสถานการณ์นะครับแม้นาจะเป็นแบบ ขี้โคลนหรือว่ามีน้ำนะครับผม สามารถลุยเกี่ยวได้นะครับ วันนี้เป็น รถคูโบต้านะครับผม ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี นะครับผม เป็นรถของญี่ปุ่นนะครับผม แต่ตามซอกตามมุมก็สามารถเกี่ยวได้นะครับผม นี่ครับ ลองตามซอกตามมุมที่เกี่ยวเกี่ยวได้นะครับผม ไปแล้วครับ ส่วนมากที่ประเทศไทยส่วนมากก็จะเกี่ยว เกี่ยวรถกันทั้งนั้นนะครับผม ส่วนน้อยที่จะเกี่ยวมือนะครับผม พอเดี๋ยวนี้จะเอาเทคโนโลยีมามาช่วย ปรับใช้นะครับผมเพราะว่าจะเบาแรงของ ของคนลงนะครับผม แต่ก็จะเสียอยู่อย่างหนึ่งคือคนก็จะตกงานนะครับผม คนก็จะตกงานนะครับ แต่ถ้าใช้คนก็ นา ผืนใหญ่แบบนี้ก็จะ หลายวันนะครับผม บางทีเป็นเกือบครึ่งเดือนนะครับกว่าจะเสร็จแต่ถ้ารถนี่ก็แป๊บเดียวนะครับผม ไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับผม ง่ายนะครับผม นี่ครับตามมุมตามอะไรก็เกี่ยวได้นะครับ เก็บได้ทุกเม็ดนะครับ สมัยนี้ยุคสมัยนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีช่วยนะครับผม ได้เบาแรงคนขึ้นเยอะนะครับผม นี่ครับ พอเกี่ยวแล้วตรงที่ ดำๆตรงนี้ตรงที่แดงๆตรงนี้ครับเป็นการเก็บ เก็บข้าวที่เกี่ยวไว้นะครับผมแล้วพอเต็ม พอเต็มก็จะเอาไปใส่รถนู่นรถที่จอดอยู่นู่นนะครับผม ก็จะเนี่ยไอ้ที่ป้องยาวๆเนี่ย ป้องที่เป็นยาวๆเนี่ยก็จะ พ่นข้าวออกนะครับผม แป๊บนึง อ่าสวัสดีครับผมอันนี้คือเจ้าของนานะครับผม อ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
เรียบจันทร์ประโคน
ชื่อเรียบจันทร์ประโคนนะครับผม ครับผมตอนนี้นากี่ไร่ครับทั้งหมดเนี่ย
อะไร
ห้าไร่นะครับผม กะว่าจะเกี่ยวกี่ชั่วโมงเสร็จเนี่ย คงไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ ถึงไหม ถึงนะอ๋อ กะว่าข้าวปีนี้สวยไหม
ก็พอใช้ได้อยู่
พอใช้ได้ใช่ไหมครับอ๋อครับผม นี่ครับเจ้าของนาครับผม ชื่อเลียบนะครับผมจันประโคนนะครับผม เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอบ้านกวดนะครับผมครับผม ส่วนคนถ่ายนี่ก็ลุงดำนะครับผมอยู่บ้านกวดเหมือนกันครับอยู่บ้านเดียวกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูการเกี่ยวข้าวของคูโบต้านะครับอ่ารถคันนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
กองเทียรวงบ้านตะอีก็บ้าน
อ๋อ
บ้านเขาดิน
บ้านเขาดิน อ๋อเขาดินเหนือเขาดินใต้เนี่ย
เขาดินใต้
เขาดินใต้นะอ๋อครับผมเป็นรถของญาติญาติของตัวเองป่ะ
ครับ
อ๋อเป็นรถของญาติญาติกันนะครับผม นี่ครับผม ติดต่อมานานยังกว่าจะได้มาเกี่ยวเนี่ย
โอ้
เกือบครึ่งเดือนใช่ไหม
ครึ่งเดือนแล้ว
อ๋อเกือบครึ่งเดือนนะครับผมเพราะเดี๋ยวนี้รถหายากครับผมต่างคนต่างเกี่ยวนะครับผมก็เลยต้องรอคิวกันนิดนึงนะครับผมต้องจัดคิวนะครับคิวแน่นครับผม คิวมันแน่นเกิน นี่ครับผม ส่วนมากแถวบ้านเราส่วนมาก แถวนี้เขาก็จะเกี่ยวเกี่ยวรถกันนะ
ครับ
เออส่วนน้อยที่จะเกี่ยว
เกี่ยวมือไม่ดี
เกี่ยวมือเนาะ เออใช่เพราะว่าการเกี่ยวมือมันช้าเนาะเออมันช้ามันเสียเวลาเนี่ย อืม เพราะว่าแต่รถเนี่ยเพิ่งมี ไม่กี่ปีเองเนาะ
ไม่กี่ปีหรอก
เนาะ เออประมาณห้าหกปีแล้ว
ครับ
เออเท่าที่เท่าที่เท่าที่จำได้นะ ประมาณนี้แหละ อืม นี่ครับเจ้าของนาครับผม ชื่อเรียบจันทร์ประโคนนะครับผม นาประมาณห้าไร่นะครับผมเนี่ยแถวนี้ก็ใช่ใช่ปะ
ใช่
อ๋อใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยไปถึงนู่นนะต้นตาลนู่น อ๋อ กะว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย
เชื่อ ต้องไม่เกินสองอุ้มหรอก
เหรอ
อย่างมาก
โอ้แต่ข้าวปีนี้ก็พอใช้ได้เนาะ
ใช่ได้
เออที่ว่าสวยมันก็
แต่คนแรงจน
มันแรงเนาะ
ครับ คุณจะมาตกนี่รู้เชะไว้
อ๋อ มันจะตกเนาะอ๋อพอพอเราจะเกี่ยวแล้วฝนตก
ตก
เออก่อนตอนตอนที่เราหว่านข้าวฝนแรงนะเออข้าวมันก็เลยออกมาแบบนี้เนาะเออใช่เนี่ยเนี่ย
ครับ
ดูดิ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับผม
ไม่ได้
ครับผมปีนี้ข้าวแพงไหมครับเนี่ย กิโลเท่าไหร่
ถ้าข้าวดีมันไปสมก็สิบเอ็ดบาทกว่า
สิบเอ็ดบาทใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็นข้าวอะไรครับเนี่ย
ไอ้มะลิ
ดอกมะลิใช่ไหม
ศูนย์ห้า
มะลิอะไร
มะลิอยู่ศูนย์ห้า
มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเหรออ๋อนี่ครับอันนี้เป็นข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับผม นี่ครับผม รวงก็จะสั้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นข้าวหวานเนาะ
ก็ว่า
ไม่ได้ข้าวดำเนาะอืมสมัยก่อนก็จะดำกันเนาะเออแต่มันเสียเวลาไงเพราะสมัยนี้ก็เลยต้องหวานนอนนะครับ นี่นะครับผม ก็คือถอนแสงไป นี่ครับผมเกี่ยว ถอนแสงนิดนึงนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ คูโบต้าครับ บี สี่ เจ็ดศูนย์ จี นะครับผม นี่ครับ ถึงแม้ข้าวจะล้มก็ยังเกี่ยวได้นะครับผม เกี่ยวได้สบายนะครับ ที่โคลงที่โคลนแบบนี้ก็ลุยได้สบายแล้วครับเนี่ยเนี่ย ลุยได้สบายครับผม เป็นตีนตะขาบนะครับผมสามารถลุยได้ โคลนพวกนี้จะไม่กลัวนะครับผม ข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่พ่นฟางออกนะครับผมเนี่ย พ่นฟางออกนะครับผม ทีนี้สะดวกสบายแล้วครับชาวนาไทย ไม่ต้องไปเกี่ยวเหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนเกี่ยวมือ กว่าจะเสร็จก็อีกนานครับประมาณครึ่งเดือนนู่นแหละ อย่างที่ เจ้าของนาเขาบอก เพราะว่าสมัยนี้มัน เขาพัฒนาแล้วครับผมไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะว่าถ้าเกี่ยวมือเนี่ยใช้เวลาอีกนานเลยเสียเวลาทำอย่างอื่นนะครับผม นี่เราเรามาดูข้างหน้าครับผม นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นปั่นแบบนี้นะครับผม ปั่นขึ้นไปกัน การข้าวล้มก็ยังก็ยังเกี่ยวได้นะครับผมเนี่ย ปั่นขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ คนขับนั่งสบายเลยครับดูครับดูคนขับครับผมนั่งสบายสบายเลยครับ แบบสบายสบายเลย ต้องใช้แรงเยอะนะครับ พี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับผม ของคูเบต้าเขานะครับ นี่ครับเลี้ยวสบายสบายเลยครับ ถ้าข้าวยืนก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวง่ายหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเกี่ยวได้นะครับผม ข้าวก็จะไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นข้าวยืนต้นก็จะ ไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวดูรถเกี่ยวไปพลางๆก่อนนะครับผม มันแฉะครับผม นาน้ำมันมีน้ำครับเนี่ย แฉะนะครับผม เนี่ยดูครับดูการปั่นครับ ข้าวล้มนี่ยังปั่นได้นะครับนี่ครับ ปั่นขึ้นมานะครับ นี่ครับ ปั่นเป็นใบจับใบจับของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ซึ่งซึ่งเป็นใบจับตรงนี้ก็จะปั่นขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผมเกี่ยวข้าวเมื่อกี้นะครับผมเจอเต่านะครับผม เต่าตัวหนึ่ง โอ้ตัวเบลอเลยโอ้ดูดิมีเลขไหม <laughs> มีเลขไหมดูดิ วันนี้ครับเต่าอยู่ในนาครับผม นี่ครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมนี่ครับโอ้นี่ครับ นี่ครับเจ้าของนาเขาเจอเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยเจอตรงเนี้ยเมื่อกี้นะเนี่ยตรงเนี้ย รถไม่เหยียบนะ เอา
ได้เหยียบ
ขอบคุณครับผม
จะมาบ้านลูก
บ้านเนาะ <laughs> โอ้ดีนะไม่เหยียบนะ ยังตัวใหญ่แล้วครับผมเจอเต่าครับ นี่ครับเกี่ยวมาตรงนี้ครับเนี่ยมันเป็นน้ำตรงนี้ครับผมเนี่ยเจอเต่าครับเต่าโผล่มาครับผม เนี่ย นี่ครับ โอ้ตรงนี้น้ำลึกมากเลยครับผม นี่ครับขนาดน้ำลึกแบบนี้ก็ยังลงเกี่ยวได้นะครับ น้ำลึกทั้งที่โคลนนะครับผม สามารถลงเกี่ยวได้สบายเลยครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นคนโอ้โหทั้งน้ำทั้งโคลนแบบนี้ก็เกี่ยวยากนิดหนึ่งครับถ้าเป็นถ้าเป็น แรงคนนะ แต่นี่แรงเครื่องจักรก็ลุยแป๊บเดียวครับผม นี่ครับ นี่ครับลุยสบายเลยครับผม นี่ครับลุยสบายสบายเลยดูโคลนนี่ครับ โคลนลึกขนาดนี้ ยังไปได้นะครับผม เนี่ยยังเกี่ยวได้สบายเลย นี่นะครับผมตีนตะขาบอย่างนี้แหละ
ลงลูกให้เนาะ
เอาเหรอเคยทำเหมือนกัน
จะทำได้
เหรอ
เท่าไหร่
ไหนไหนไอ้หนูหนูหนูจับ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  จับเลยจับเลยจับเลย ตัวนี้เจอหนูครับเจอหนูครับ หนูตัวหนูตัวใหญ่มากครับ ไปทางไหนวะเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้จะไล่จับหนูแล้วครับเนี่ย ของวิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว เรียก แผนกหาหนูครับเนี่ยเนี่ยแผนกหาหนูครับเนี่ยเนี่ยยืนยืนล้อมหนูกันครับ นี่หนูตัวใหญ่มากครับผมตัวเบ้อเลย เจอยังเจอยัง เอาละจับแล้วละจับแล้วไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว เจอเปล่า เจอไหม อ้าวหนีไปแล้วเหรอ ว่าทำไมหนีเร็วจัง แหนกจับหนูตามหนูไม่ทัน นะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เอาทำไมตามไม่ทันอ่ะ นิ่งเร็วอ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ย มันวิ่งเร็วอ่ะ โอ้โห มันแหนกจับหนูมันแหนกจับหนูตั้งสามคนแหนกจับหนูไม่ได้ หนูวิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว หนูตัวไม่เลยเลยครับเมื่อกี้เนี่ย ตัวยังใหญ่ครับ ไล่จับกันไม่ได้ ขนาดดักหน้าดักหลังนะ ยังตามไม่ยังตามหนูไม่ทัน นี่ครับผม งานตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม มาเที่ยวนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เป็นนาไม่ใหญ่ครับผมเล็กๆครับ เพราะว่า เท่าที่เท่าที่ดูพื้นที่แล้วพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอครับ เจ้าของนาก็เลยทำแบบ นาเล็กๆแต่นาเล็กๆแบบนี้เขาเกี่ยวยากครับเพราะว่ามันต้องปีน ปีนคะนาเนี่ยเนี่ยคะนาพวกนี้ ต้องเอาจอบสับคะนาแล้วก็รถก็ปีนปีนเข้าไปนะครับผม แต่มันก็ยัง ยังพอเกี่ยวได้ครับ รถยังพอกลับตัวได้ครับผม ตกลงมันมีตัวเดียวเหรอ เห็นตัวเดียวใช่ไหม นี่ครับเนี่ยถ้าข้าวยืนแบบนี้ครับจะเกี่ยวง่ายเนี่ย เนี่ยข้าวยืนแบบนี้ครับ เนี่ย ข้าวยืนแบบนี้จะจะเกี่ยวง่าย นี่ครับ แล้วจะปีนไปฝั่งนู้นแล้วครับผมเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นคะนาไปแล้วครับผม ขึ้นแล้วก็ลงไปฝั่งนู้นครับ เนี่ย ถึงนาเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะลำบากนิดนึง ถ้าเป็นนาใหญ่ๆก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่ก็ยังพอเกี่ยวได้นะครับ ผมว่ามันอยู่ในนี้แหละนะเนี่ยอยู่ในนี้แหละหนูมันที่น่าใช่ เดี๋ยวช่วยกันดัก ช่วยกันดักหนู ทั้งสามคนนี้ดักหน้าดักหลังไม่ได้เลย นี่นะครับผม เสร็จไปแล้วสองบิ้งนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ใกล้จะเต็มแล้วมั้งครับ เนี่ยสองบิ้งนี้นะครับผม บิ้งหนึ่งก็ประมาณเกือบไร่นะครับผม เนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับผม ถ้าเป็นคนเกี่ยวก็ โอ้เป็นวันเลยครับเนี่ยสองบิ้งเนี้ย อันนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม นะครับ ส่วนรถเกี่ยวข้าวฝั่งโน้นก็ คนขับรถก็ขึ้นดูครับผมว่าใกล้จะเต็มหรือยังครับ ก็น่าจะใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม ลมแรงมากเลยครับผม เสียงอาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าลมมันแรงครับ นี่ครับ วิ่งนี้ก็เกือบได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย วิ่งนี้กับวิ่งนี้นะครับ เกือบสองไร่นะครับแล้วก็มาวิ่งนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปรอดูตอนที่มัน เขาถ่ายออกจากรถคันนี้นะครับลง ลงรถอีกคันหนึ่งนะครับผม ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม ตอนนี้รถก็เต็มแล้วนะครับผม เนี่ยตอนนี้กำลังเอามาถ่าย ขึ้นรถอีกคันหนึ่งนะครับผม ขึ้นรถบรรทุกนะครับผม เนี่ยเต็มแล้วครับ กำลังจะเอามาถ่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูตอน มันถ่ายขึ้นรถนะครับ จะไปไปขับรถคันนั้นมาใช่ไหม ขับรถคันนั้นมาใช่ไหม อ๋อจะเอาลงจะเอาจอดตรงนี้ อ๋อ อ้าว
Baru.
เรารอดูนะครับ นี่ครับหันมาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะพ่นออกตรงนี้ ตอนนี้ เอาข้าว ถ่ายมาอีกคันหนึ่งนะครับนี่ครับลงแล้วครับผม นี่ครับ ถ่ายรถคันนี้ครับ ออกจากรถเกี่ยวเมื่อกี้นี้ครับเนี่ยรถเกี่ยวอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ถ่ายลงมาเนี่ย ถ่ายลงมา แบบนี้สะดวกสบายดีนะครับผม ถ้าเจ้าของนาเจ้าของข้าวถ้าเอาไปขายก็เอาไปขายได้เลยนะครับผมแบบนี้ แต่ก็โดนตัดความชื้นนิดหน่อยครับแต่ถ้าจะเอาไว้กินก็ ต้องตากสักวันสองวันนะครับผม เพราะข้าว ข้าวมันยังชื้นอยู่นะครับ นี่ครับ ถ่ายลงมาจากคันนี้ครับ เนี่ยจากรถเกี่ยวนะครับ ไปดูว่าจะได้เยอะ ขนาดไหนครับผม สวยไหม สวยอยู่เนี่ย ของนาเขาบอกข้าวไม่สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายดูเม็ดเม็ดข้าวดู นี่ครับเม็ดข้าวสวยอยู่เขาเม็ดข้าวสวยอยู่นะครับผม นะ ต้นหลอกมาเลยครับผม เนี่ย โอ้ได้เยอะอยู่ครับเนี่ย มันจะรั่วไหมอ่ะ ข้างหลังนี่มันจะรั่วไหมเนี่ย ฝาท้ายก็ไม่มีครับเดี๋ยวนี่ โอ้ อ๋อเขาเอาแยงติดไว้ครับ คนเข้า โอ้ได้เยอะอยู่ครับเนี่ย ประมาณครึ่งรถได้พอได้อยู่ อ่าหมดแล้ว อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย อุ้มหนึ่งเหรอหรือสองอุ้มเนี่ย อุ้มหนึ่งอ๋อเดี๋ยวได้อุ้มหนึ่งนะครับผม
ไม่ใช่ เราอุ้มเอาไปแล้ว
น่าจะอุ้มกว่าเนาะ เม็ดข้าวสวยนะ เนี่ย แต่ข้าวก็ยังชื้นอยู่นะต้องเอาไปตากใช่ไหม
จาก
อ๋อจะตากกี่วันเนี่ย
มันสองวันสามวัน
ประมาณสองวันนะครับ ตากประมาณสองวัน อืม ไปขับไปนายโชเฟอร์อยู่ไหนเนี่ย โชเฟอร์อยู่ไหน ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ